ด้านพระเอกหล่อขั้นเทพพี่โดม ปกรณ์ ลัมก็เตรียมมาหล่อสะกดใจแฟนๆที่หน้าจอช่อง สาม อีกครั้งค่ะ กับ character ใหม่ที่ไม่ธรรมดา มาดูกันค่ะว่าเมื่อสุดหล่อขอโหดจะชวนฟินขนาดไหน ไปดูกันค่ะ
หล่อเทพอย่างโดม ปกรณ์ ลัมมาเรียกแขกหน้าจอช่อง สาม ทั้งทีต้องโชว์ฝีมือให้สุดๆไปเลยค่ะ โดยมากับงานดราม่าเน้นๆ เรื่องเสน่หาสัญญาแค้น เป็นนาคิน นักธุรกิจหล่อรวยล่ำ perfect ทุกสิ่งเสียอย่างเดียวที่ดันเข้าใจผิดว่านางเอกเจนนี่เป็นสาเหตุให้เจ้าสาวสุดที่รักของตัวเอง เสียชีวิตในวันส่งตัวเข้าเรือนหอ เลยเกิดเป็นความแค้นแบบ no limit หลอกนางเอกแสนซื่อให้หลงรัก เพื่อเอาคืนด้วยการจ้างมาเป็นนางพยาบาลประจำตัวน้องสาวพี่กันในคฤหาสน์เรื่องนี้อารมณ์ของหนุ่มโดมขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวตะโกนเดี๋ยวอ้อน แต่ระดับนักร้องหล่อเทพแสดงแล้ว รับรองว่าได้ฟินกันแน่ๆ เพราะดูหน้าก็เพลิน ฟังเสียงก็เคลิ้มยอมให้คุณนาคินลงทัณฑ์ตามนางเอกกันไปเลยค่ะ
ชอบมากนะ คือจริงๆ แล้วตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นคนเล่นอะไรแบบนี้น่าจะเหมาะนะ คืออาจจะเป็นบุคคลที่มี เรื่องราว ในในใจนะ เป็นไม้เบื่อไม้เมากับนางเอกเองเลยนะมองว่าโดนแน่นอน จิกหมอน <laughs> น้ำหมากกระจายแน่นอน